สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คู่หู AI เมาท์หนังสือครับ วันนี้เรามีหนังสือเล่มหนึ่ง น่าสนใจมากๆ อยากมาชวนคุยกันครับ ชื่อว่า เจ็ด วิธีฟิตใจให้แกร่งไม่หวั่นไหวตามแรงอารมณ์ครับ ภาษาอังกฤษคือ Flex Your Feelings คนเขียนคือ Dr. Emily Anhalt ส่วนฉบับภาษาไทยพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Amarin HOW-TO นะครับ พอได้อ่านนะเอ่อเกิดคำถามเลย เออทำไมเราดูแลร่างกายกับดูแลใจมันต่างกันจัง ร่างกายเนี่ยโอ้โหฟิตเนส กินคลีน แบบป้องกันสุด
ใช่ค่ะ ดูแลดีมาก
ๆ แต่พอเป็นเรื่องใจนี่เหมือนรอให้พังแบบ burnout เครียดหนักๆ ค่อยมาแก้กัน หนังสือเล่มนี้ก็เลยชวนคิดว่า เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะฟิตใจเหมือนที่เราฟิตกายนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วผู้เขียน Dr. Emily Anhalt เนี่ยอืมไม่ใช่แค่นักเขียนนะคะ แต่เป็นนักจิตวิทยาคลินิกเลย เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากๆค่ะ มีประสบการณ์ทำงานกับองค์กรใหญ่ ๆ อย่าง Google เอ็น บี เอ มาแล้วด้วย
โอ้โห โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เธอเสนอคือเออการเปลี่ยนมุมมองนิดนึงค่ะ จากคำว่าสุขภาพจิตที่บางทีมันฟังดูเหมือนต้องป่วยก่อน
ครับครับ ดูเป็นเรื่องการรักษา
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นคำว่าความแข็งแกร่งทางอารมณ์หรือ emotional fitness อันนี้มันฟังดูแบบเป็นการสร้างเสริมเชิงรุกมากกว่า เหมือนเราไปยิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ไปหาหมอเพราะไม่สบาย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเปลี่ยน mindset
ถูกต้องค่ะ การเปลี่ยนคำแค่นี้แต่มันช่วยลดกำแพงในใจคนได้เยอะเลยทำให้การดูแลใจกลายเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ชอบมากในเล่มนะคะ คือตัวตนของคุณในทุกๆที่คือตัวตนเดียวกัน Who you are anywhere is who you are everywhere ประมาณนั้นค่ะ
อืม มันหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือทักษะทางอารมณ์ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะใช้ที่บ้านที่ทำงานหรือกับเพื่อน มันคือชุดเดียวกันส่งผลถึงกันหมด เราแยกส่วนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเราใส่หน้ากากได้ไม่เนียนขนาดนั้น ทักษะพวกนี้มันติดตัวเราไปทุกที่จริง ๆ ซึ่งในหนังสือก็จะเอ่อแจกแจงออกมาเป็น เจ็ด คุณลักษณะสำคัญเลยครับ เขาเปรียบเหมือนเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อทางอารมณ์ที่เราต้องฝึก
กล้ามเนื้อทางอารมณ์น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ มีตั้งแต่การรู้จักตัวเอง การมีสติ ความสงสัยใคร่รู้ การฟื้นคืนกำลังใจ ความเห็นอกเห็นใจ การสื่อสาร แล้วก็ความขี้เล่น เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันทีละมัดเลยว่ามันคืออะไร แล้วเราจะฟิตมันได้ยังไงบ้าง เริ่มที่มัดแรกเลยไหมครับ การรู้จักตัวเองหรือ self awareness
ได้เลยค่ะ
ฟังดูเหมือน basic basic นะครับ แต่หนังสือบอกว่านี่คือรากฐานเลยสำคัญสุด มันคือการที่เราเออมองเห็นเข้าใจอารมณ์ความคิด พฤติกรรมตัวเอง หรือแม้แต่ปมลึกๆของเราจริงๆหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเรามีกระจกส่องใจตัวเองที่ชัดเจน ซึ่งมันสำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไร กำลังคิดอะไร มีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน ก็เหมือนขับรถหลงทาง ตัดสินใจไปตามอารมณ์แบบหุนหันพลันแล่น
ครับ
แต่พอเรารู้จักตัวเองดีขึ้น เราจะเริ่มเหมือนออกแบบการตอบสนองได้ดีขึ้น เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ทำให้เราโกรธ ทำไมเราชอบหรือไม่ชอบสิ่งนี้
แต่ว่าการรู้จักตัวเองมาก ๆ มันไม่ทำให้เราแบบคิดมากจมอยู่กับตัวเองเหรอครับ ต้องรู้ทุกเรื่องเลยไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริงๆ แล้วไม่ใช่ว่าต้องรู้ทุก detail นะคะ แต่มันคือการสังเกตเห็น แล้วก็ยอมรับรูปแบบหรือ patterns ความคิด ความรู้สึก พฤติกรรมตัวเองมากกว่า อย่าง Dr. Anhalt เขาก็ยกตัวอย่างตัวเองเรื่องที่ไม่ค่อยยอมรับอารมณ์โกรธของตัวเอง
อ๋อครับ
มันก็เลยทำให้เธอเอ่อไม่ค่อยเข้าใจหรือเห็นใจเวลาคนอื่นโกรธเท่าที่ควร มันเชื่อมกันแบบนี้เลยค่ะ การเข้าใจตัวเองเลยเป็นประตูบานแรก สู่การเข้าใจคนอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเชื่อมโยงกัน แล้วถ้าอยากเริ่มฝึกกล้ามเนื้อมัดนี้ครับ หนังสือแนะนำวิธีที่เรียกว่าการวิดพื้นทางอารมณ์ หรือ emotional push-ups ไว้อย่างไรบ้างครับ
มีหลายวิธีที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือกล้าขอ feedback
โห อันนี้ยากเลยนะ
หัวเราะ <laughs> อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ลองถามจากคนที่ไว้ใจค่ะ ถามคำถามปลายเปิด เช่น มีอะไรที่ฉันน่าจะพัฒนาเรื่องการสื่อสารได้บ้างไหมคะ หรือเวลาฉันเครียด ฉันแสดงออกยังไงในสายตาคุณ มันช่วยเปิดมุมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นจริง ๆ นะคะ
ครับครับ
อีกวิธีคือการจดบันทึกหรือ journaling ไม่ต้องเขียนยาวก็ได้ค่ะ Dr. Anhalt บอกว่าวันละประโยคสองประโยคก็ได้ แค่จับความคิดความรู้สึกที่มันแวบเข้ามา ก็ช่วยได้เยอะแล้ว
อืมอืม
หรือแม้แต่การตั้งคำถามทบทวนตัวเองบ่อยๆ ในใจ เช่น อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ในสถานการณ์นี้
ฟังดูทำได้จริงนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่เน้นทำเรื่อย
ใช่ค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญ
ๆ ต่อไปครับ กล้ามเนื้อมัดที่ สอง การมีสติหรือ mindfulness อันนี้คนส่วนใหญ่จะนึกถึงนั่งสมาธิ ใจนิ่ง ๆ สงบสงบ แต่ในหนังสือบอกว่ามันลึกกว่านั้น คือความสามารถในการอยู่กับความไม่สบายใจได้อย่างสงบ
ใช่ค่ะ comfortable with discomfort
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
คือไม่ใช่แค่การหาความสงบอย่างเดียวนะคะ แต่คือการเพิ่มความทนทาน ต่อความรู้สึกที่ไม่สบายใจต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นความเบื่อ ความหงุดหงิด ความอึดอัด ความเศร้าอะไรพวกนี้
อ๋อ คือไม่ต้องกำจัดมันทิ้ง
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะรีบหนี รีบปัดมันทิ้งไป การมีสติคือการแบบชะลอตัวเองลงนิดนึง หายใจลึกๆ แล้วก็สังเกตความรู้สึกนั้นอย่างที่มันเป็น โดยไม่ตัดสินไม่ต้องรีบต่อต้านมันทันที ซึ่งมันช่วยให้เราไม่ตอบสนองแบบหุนหันพลันแล่น จัดการสถานการณ์ยากๆได้ดีขึ้น
เหมือนสร้างสเปซหรือพื้นที่ว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง ให้เรามีเวลาเลือกทางที่ดีขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าเปรียบการวิดพื้นทางอารมณ์อื่น ๆ อย่างการขอ feedback เมื่อกี้ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอน
การมีสตินี่แหละค่ะ คือกล้ามเนื้อที่จะช่วยให้เราทนความอึดอัดนั้นได้ นานพอที่จะเรียนรู้จากมันได้ โดยไม่ถอดใจไปซะก่อน มันเลยเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่ช่วยให้การฝึกอื่น ๆ มันเป็นไปได้จริงค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันสำคัญมากแล้วเราจะวิดพื้นฝึกสติในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างครับ
โอ้ มีเยอะเลยค่ะ เช่น ฝึกหายใจอย่างมีสติ แค่สังเกตลมหายใจเข้าออกสัก สามถึงสี่ ครั้ง เวลาเริ่มรู้สึกเครียดๆหรือทำงานทีละอย่าง single tasking ล่ะค่ะ ลองปิด notification ต่างๆ แล้วจดจ่อกับงานตรงหน้าสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อ่า อันเนี้ยโดนเลยครับ ชอบทำหลายอย่างพร้อมกัน
<laughs> ลองดูค่ะ หรือฝึกฟังอย่างตั้งใจ เวลาคุยกับใคร ลองวางมือถือ สบตา ฟังเพื่อเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่รอพูด หรือแม้แต่สแกนร่างกาย body scan ลองไล่ความรู้สึกไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกายสักแป๊บหนึ่ง แค่รับรู้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ทำได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ต่อไปคุณลักษณะที่ สาม ความสงสัยใคร่รู้หรือ curiosity อันนี้ผมชอบนะ คือมันเหมือนเปลี่ยนโหมดจากตั้งรับป้องกันตัว หรืออยากเอาชนะ
อืมอืม
ไปเป็นโหมดอยากเรียนรู้ อยากเข้าใจความจริงมากขึ้น แม้ว่าความจริงนั้นอาจจะไม่ถูกใจเราเท่าไหร่
ใช่ค่ะ พลังของมันมหาศาลมาก โดยเฉพาะเวลาที่สถานการณ์มันตึงเครียดหรือมีความขัดแย้งกัน แทนที่เราจะพุ่งเป้าไปที่ใครถูกใครผิด หรือถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ซึ่งมันมักจะฟังเหมือนตำหนิ แล้วคนอื่นก็จะตั้งการ์ด
จริงครับ
ลองเปลี่ยนไปใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยอะไร หรืออย่างไรที่มันกระตุ้นความเข้าใจมากกว่า เช่น อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณกังวลในเรื่องนี้คะ หรือช่วยอธิบายมุมมองของคุณให้ฉันเข้าใจมากขึ้นได้ไหม หรือกระบวนการคิดที่นำไปสู่การตัดสินใจนั้นเป็นอย่างไรคะ มันเปิดพื้นที่ให้คุยกันได้มากกว่าค่ะ
เหมือนเปลี่ยนจากศาลเตี้ยมาเป็นนักสำรวจเลยนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ
และมีวิดพื้นอะไรที่ช่วยฝึกความสงสัยใคร่รู้นี้บ้างครับ
ลองฝึกถามตัวเองด้วยความสงสัยค่ะ เวลาเรามีอารมณ์แรงๆเกิดขึ้น เช่น ความผิดหวังนี้กำลังพยายามบอกอะไรเรานะ แทนที่จะรีบตัดสินตัวเอง หรือเวลาเจอเรื่องน่าเบื่อๆ ลองหาแง่มุมใหม่ๆ ที่น่าสนใจในเรื่องนั้น เช่น ถ้ามองจากมุมของคนอื่น เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ หรือแค่ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคยดูบ้าง ก็ช่วยเปิดรับประสบการณ์ที่ต่างออกไปค่ะ
น่าสนใจครับทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่อด้วย ไปต่อกันที่การฟื้นคืนกำลังใจหรือ resilience คนไทยอาจจะคุ้นกับคำว่าล้มแล้วลุก แต่เล่มนี้ใช้คำว่าล้มแล้วลุกไปข้างหน้าหรือ bounce forward
ใช่ค่ะ bounce forward
ไม่ใช่แค่ bounce back กลับไปที่เดิม มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่เป้าหมายค่ะ bounce back เนี่ยเหมือนเป้าหมายคือแค่กลับไปสู่สภาวะปกติก่อนที่จะเจอปัญหา
ครับ กลับไปเท่าเดิม
แต่ bounce forward คือการมองว่าทุกความผิดพลาด ความล้มเหลว หรืออุปสรรคเนี่ย มันคือข้อมูลคือบทเรียนที่จะทำให้เราลุกขึ้นมายืนในจุดที่ดีกว่าเดิม คือฉลาดขึ้น แข็งแกร่งขึ้น มีมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะ มันเชื่อมกับ growth mindset เลย
อ๋อ ที่มองว่าความท้าทายเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องแย่ ๆ ที่ต้องเอาตัวรอดให้ผ่านไปเฉย
เหมือนกับว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต
ๆ ถูกต้องค่ะ
แล้วเราจะฝึกให้ตัวเอง ล้มแล้วลุกไปข้างหน้าได้ไงบ้างครับ มีวิธีไหม
เปิดดูเตือนตัวเองถึงความสามารถที่เรามี
โอ้ ดีจังครับ
อีกวิธีคือฝึกโต้ตอบกับนักวิจารณ์ในใจค่ะ เวลาเสียงในหัวเริ่มตำหนิเรา ลองรับฟังอย่างมีสติ ยอมรับความผิดพลาดถ้ามี แต่แล้วเปลี่ยนโฟกัสไปที่เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ และครั้งหน้าจะทำอะไรให้ต่างออกไป
อืม ไม่ใช่จมอยู่กับความผิดพลาด
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือฝึกให้อภัยตัวเองค่ะ ปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้ว แล้วมุ่งไปที่ปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า
ฟังดูช่วยให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นเยอะเลยครับ มาถึงคุณลักษณะที่ ห้า ความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ยุคนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว
สำคัญจริง ๆ ค่ะ
มันคือการที่เราเข้าใจความรู้สึกคนอื่น แล้วก็สามารถอยู่เคียงข้างความรู้สึกนั้นได้ ไม่ใช่แค่สงสารหรือ sympathy แต่เป็นการรู้สึกร่วมหรือ empathy เหมือนพยายามมองจากมุมของเขาจริง
ใช่ค่ะ แล้ว empathy นี่ส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ต่อความไว้วางใจ ความปลอดภัยทางใจในทีม หรือประสิทธิภาพการทำงาน มีงานวิจัยบอกเลยว่าการขาด empathy ของหัวหน้านี่แหละ เป็นเหตุผลต้นๆเลยที่ทำให้คนเก่งๆ ลาออก
ๆ โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ empathy คือ คิดว่าถ้ามี empathy มากๆ เราต้องยอมคนอื่น ต้องแบกปัญหาคนอื่นจนเราหมดแรง
ใช่ใช่ครับ ผมก็เคยคิดแบบนั้น เหมือนถ้าเห็นใจเขาเราต้องช่วยเขาทุกอย่าง แล้วเราจะแย่เอง
แต่ Doctor Anhalt ชี้ให้เห็นมุมที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าจริง ๆ แล้ว empathy กับการสร้างขอบเขต หรือ boundaries ที่ดีเนี่ย มันไม่ได้ขัดแย้งกันเลย
เอ้าเหรอครับ
แต่มันส่งเสริมกันอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ เธอบอกว่ายิ่งขอบเขตของคุณแข็งแกร่งเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสามารถเชื่อมต่อและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้มากขึ้นเท่านั้น
โห อันนี้พีคมาก
เพราะเราจะไม่รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบหรือเหนื่อยล้า จากการให้มากเกินไปไงคะ การจะมี empathy ที่ยั่งยืนได้ เราอาจจะต้องเริ่มจากการรู้จักปฏิเสธ รู้จักดูแลพลังงานตัวเองให้ดีก่อน ไม่งั้นมันจะกลายเป็น burnout ไม่ใช่ empathy ที่แท้จริงค่ะ
สุดยอดเลยครับ ขอบเขตที่ชัดเจนช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ดีขึ้น แล้ววิดพื้นสำหรับฝึก empathy มีอะไรบ้างล่ะครับ
ก็มีตั้งแต่ฝึกฟังอย่างลึกซึ้ง หรือ active listening ค่ะ ฟังเพื่อเข้าใจจริง ๆ สบตา ไม่ขัดจังหวะ ลองสะท้อนสิ่งที่เราได้ยินกลับไป เช่น เท่าที่ฟังดูเหมือนคุณกำลังรู้สึกจุดๆๆ หรือปลูกฝังความสงสัยใคร่รู้ในตัวผู้อื่น ถามคำถามปลายเปิดเกี่ยวกับชีวิต ความคิดความรู้สึกของเขา แล้วตั้งใจฟังคำตอบจริง ๆ ค่ะ
ครับครับ
หรือลองจินตนาการสวมรองเท้าของคนอื่น ก่อนที่เราจะตัดสินหรือตอบสนอง ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นเขาในสถานการณ์นี้เราจะรู้สึกหรือต้องการอะไร
ฝึกมองจากมุมคนอื่น
ใช่ค่ะ
ไปต่อกันที่คุณลักษณะที่ หก ครับ การสื่อสารหรือ communication อันนี้ดูเหมือนเป็นทักษะพื้นฐานเลย แต่ในหนังสือเน้นว่ามันคือเครื่องมือสำคัญในการแสดงออกถึงความต้องการ ความรู้สึก แก้ไขความขัดแย้ง แล้วก็ทำให้สิ่งที่เราฝึกข้างใน เช่น empathy หรือ self awareness มันแสดงผลออกมาสู่โลกภายนอกได้จริง
ถูกต้องค่ะ มันคือกลไกการส่งมอบที่สำคัญมากจริง ๆ เราอาจจะเข้าใจตัวเองลึกซึ้ง เห็นอกเห็นใจคนอื่นเต็มเปี่ยมเลย แต่ถ้าสื่อสารออกมาไม่เป็น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ หรืออาจจะแย่กว่าเดิม คือเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
จริงครับ
การสื่อสารที่ดีเนี่ยช่วยป้องกันปัญหาสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้เราสามารถสร้างขอบเขตที่พูดถึงเมื่อกี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างหรือ ripple effect ไปยังคุณลักษณะอื่น ๆ ทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วเราจะวิดพื้นเพื่อฝึกการสื่อสารที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้างครับ มีเทคนิคอะไรน่าสนใจไหมครับ
มีเทคนิคสนุก ๆ อย่างการใช้ Remojis ค่ะ
Remojis คืออะไรครับ
คือการตกลงความหมายของอีโมจิบางตัวกับทีม หรือคนใกล้ชิดล่วงหน้าค่ะ เพื่อลดความคลุมเครือในการสื่อสารผ่านแชท เช่น รูปหัวใจสีเหลือง อาจจะตกลงกันว่าหมายถึงรับทราบและเห็นด้วย รูปหน้ายิ้มเหงื่อตก อาจจะหมายถึงกำลังพยายามทำอยู่แต่เจออุปสรรคอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วเหมือนสร้างโค้ดลับกัน
ใช่ค่ะ ช่วยให้เข้าใจอารมณ์เบื้องหลังข้อความได้ดีขึ้น อีกอันคือการทำ relationship retros หรือ retrospectives
อันนี้เหมือนในการทำงานเลย
คล้ายๆกันค่ะ คือนัดคุยทบทวนความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงาน แฟน หรือคนในครอบครัวเป็นประจำ อาจจะเดือนละครั้ง ถามกันง่าย ๆ ว่า ช่วงที่ผ่านมามีอะไรดี มีอะไรที่เราน่าจะปรับปรุงการอยู่ร่วมกันได้บ้าง เพื่อเคลียร์ปัญหาก่อนจะบานปลาย
ดีจังครับ เป็นการเช็คอินความสัมพันธ์
และพื้นฐานที่สุดคือ ฝึกร้องขอในสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาและอ่อนโยน แทนที่จะคาดหวังให้คนอื่นเดาใจเราค่ะ
โอ้โห Remojis กับ Relationship Retros นี่ น่าเอาไปลองใช้มากครับ มาถึงกล้ามเนื้อมัดสุดท้าย ข้อที่ เจ็ด ความขี้เล่นหรือ playfulness
ค่ะ อันนี้ชอบมาก
อันนี้ฟังดูผ่อนคลายที่สุดเลย แต่มันสำคัญยังไงครับ มันคือการทำตัวตลกตลกหรอ
ไม่เชิงว่าต้องเป็นคนตลกตลอดเวลานะคะ แต่มันคือทัศนคติมากกว่า ทัศนคติที่เปิดกว้าง มีอารมณ์ขัน มองหาความสนุกในเรื่องต่างๆ ได้ แล้วก็มีแนวคิดแบบใช่และ ที่มาจากพวกแสดงด้นสดนะคะ
อ๋อ ครับครับ
คือพร้อมที่จะต่อยอดความคิดคนอื่นอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะรีบปฏิเสธ หรือหาข้อเสีย มันสำคัญเพราะช่วยลดเครียดได้ดีมาก กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ทำให้เรากล้าลองผิดลองถูกมากขึ้น และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety ในทีมหรือความสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ความขี้เล่นเป็นตัวชี้วัดความปลอดภัยทางใจ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
เพราะว่าการที่เราจะเล่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดมุกตลก การเสนอไอเดียแปลก ๆ หรือการทำอะไรเป็นเปิ่น เราต้องรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเปราะบางหรือ vulnerable ได้
ครับ
กล้าที่จะดูไม่สมบูรณ์แบบ กล้าที่จะพลาด โดยไม่กลัวว่าจะถูกตำหนิหรือตัดสินอย่างรุนแรง ดรแอนเฮาบอกว่าความขี้เล่นคือสัญญาณของความปลอดภัยในความสัมพันธ์ ดังนั้นแทนที่จะวัดความสัมพันธ์ด้วย เค พี ไอ อะไรซับซ้อน ลองถามคำถามง่าย ๆ ว่า เราหัวเราะด้วยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือเรารู้สึกสบายใจที่ก็แชร์ไอเดียเพี้ยนๆกันไหม
อืม
ถ้าคำตอบคือไม่ค่อยมีเลย อาจจะแปลว่าระดับความไว้วางใจและความปลอดภัยทางใจตรงนั้นกำลังมีปัญหาค่ะ
ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าอยากจะเพิ่มความขี้เล่นให้ตัวเองบ้าง มีวิดพื้นอะไรแนะนำไหมครับ
ลองจัดตารางเวลาเล่นให้ตัวเองบ้างค่ะ อาจจะ สิบห้า นาทีต่อวัน หรือชั่วโมงหนึ่งต่อสัปดาห์ ที่จะทำกิจกรรมสนุกๆ โดยไม่มีเป้าหมายอื่นเลย
หาเวลาเล่นโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ หรือเปลี่ยนงานน่าเบื่อให้เป็นเกม ลองจับเวลาตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้รางวัลตัวเองทำให้มันท้าทายขึ้น หรือแค่อนุญาตให้ตัวเองทำอะไรไร้สาระบ้าง เปิดเพลงเต้นตอนล้างจาน เล่าเรื่องตลกฝืดๆให้เพื่อนฟัง ปลดปล่อยความจริงจังลงบ้างค่ะ
ครับครับ ปลดปล่อยตัวเองบ้าง
พอเรามองภาพรวมทั้ง เจ็ด คุณลักษณะนี้ จะเห็นว่ามันไม่ได้แยกขาดจากกันเลยนะคะ แต่มันเชื่อมโยงกันเกื้อหนุนกันหมดเลย
ใช่ครับ
การฝึกอย่างหนึ่งมันจะไปช่วยเสริมอีกอย่างหนึ่ง เช่น พอเรามีสติมากขึ้น เราก็จะรู้จักตัวเองได้ดีขึ้น พอเรารู้จักตัวเองดีขึ้น เราก็จะสื่อสารความต้องการได้ชัดเจนขึ้น พอสื่อสารได้ดีก็อาจจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้มากขึ้น มันเป็นวงจรที่ดีค่ะ ข่าวดีคือเราไม่ต้องเก่งทั้ง เจ็ด อย่างพร้อมกัน
ครับผม
แค่เริ่มจากจุดที่เราสนใจ หรือคิดว่าสำคัญที่สุดก่อน มันก็จะค่อยๆ ส่งผลดีไปยังส่วนอื่นๆ เองค่ะ
จริงด้วยครับ มันเหมือนสร้างกล้ามเนื้อจริงๆ พอส่วนหนึ่งแข็งแรงมันก็ช่วย support ส่วนอื่นไปด้วย และมีประโยคนึงในหนังสือที่ผมชอบมากเลย คือ ฉันจะดูแลตัวเองเพื่อเธอ และขอให้เธอช่วยดูแลตัวเองเพื่อฉัน
I'll take care of me for you if you'll take care of you for me.
ใช่ค่ะ ชอบเหมือนกัน มันบอกว่าการที่เราฟิตใจให้แกร่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะ แต่มันเป็นการลงทุนเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเราด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ดังนั้นสำหรับใครที่ฟังเรารู้สึกแบบ อืม อยากจะเริ่มฟิตใจบ้าง ลองเลือกหนึ่งคุณลักษณะจาก เจ็ด ข้อนี้ ที่รู้สึกว่าใช่เลย นี่แหละที่อยากพัฒนา
ค่ะ เลือกมาก่อนหนึ่งอย่าง
ครับ แล้วก็ลองเลือก หนึ่ง วิดพื้นทางอารมณ์ง่าย ๆ จากข้อนั้นมาลองทำต่อเนื่องดูสักสัปดาห์ ไม่ต้องหักโหมนะครับ เน้นความสม่ำเสมอ ทำเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำทุกวัน เหมือนออกกำลังกายเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ค่อยๆทำไป
สุดท้ายนี้อยากย้ำว่าความแข็งแกร่งทางอารมณ์เนี่ย มันไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย หรือกลายเป็นคนเย็นชา
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่คือการที่เรามีพลังมีเครื่องมือ มีความสามารถที่จะรับมือกับทุกๆ อารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าบวกหรือลบ และก็ยังคงสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีสติ มีเป้าหมาย แล้วรักษาความเป็นตัวตนไว้ได้ครับ
อืม พูดได้ดีมากค่ะ
และทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นการเจาะลึกแนวคิดจากหนังสือ เจ็ด วิธีฟิตใจให้แกร่งไม่หวั่นไหวตามแรงอารมณ์ Flex Your Feelings เขียนโดย Dr. Emily Anhalt แปลและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Amarin HOW-TO นะครับ ใครที่ฟังแล้วสนใจอยากจะสร้างเส้นทางฟิตเนสทางอารมณ์ของตัวเองแบบละเอียดละเอียด แนะนำให้ลองหาเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมกันได้เลยครับ
ค่ะ ดีมากๆเลย และก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ดูนะคะ ถ้าเปรียบ เจ็ด คุณลักษณะนี้เป็นกล้ามเนื้อทางอารมณ์ ลองนึกดูสิคะว่า มีกล้ามเนื้อมัดไหนที่หากเราเริ่มบริหารมันตั้งแต่วันนี้ มันจะสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวก หรือส่งผลดีต่อชีวิตในด้านอื่น ๆ ของเราได้มากที่สุด
น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ